โอเค สวัสดีครับผมท่านผู้ชมก็ท่านผู้ชมอยู่ในรายการอู้หวา Channel นะครับผม ตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่ในเกม GTAV นะครับผม โอเคก็ GTAV ในวันนี้ อ่าท่านผู้ชมเห็นโลโก้ของรถคันนี้หรือยังฮะ ใช่ครับผม ผมก็จะมารีวิวรถของ Chevrolet นะครับผม อันนี้ Chevrolet มันจะเป็นปีของ สองพันสิบหก นะครับ เป็น C Cab นะ เป็น C Cab เอ่อปี สองพันสิบหก เอ้ยตำรวจชิบหาย <laughs> โอ้โห ดีนะเมื่อกี้ขี่ไม่แรงนี่ขี่แรงนี่เกมเลยนะเนี่ย อ่ะก็สำหรับรถคันนี้เนี่ยผมว่าเป็นรถเชฟโรเลตแต่งซิ่งอีกแล้วนะครับผมอ่ะหลังจากที่เราลงของ ISUZU ไปค่อนข้างที่จะเยอะ วันนี้เรามามาลงของเชฟโรเลตบ้างนะ เพราะว่าในช่องเรายังไม่มีของเชฟโรเลตเลย ผมก็หยิบมันมารีวิวเลยนะฮะ ก็ในช่วงนี้ก็จะมีรถแต่งซิ่งพวกกระบะแบบนี้เยอะหน่อยนะท่านผู้ชมถ้าผมหาได้ผมก็จะเอามารีวิวให้ดูนะฮะอ่าอันนี้ผมก็มีอันนี้เป็นเชฟโรเลตอีกคันหนึ่งนะฮะอีกคันหนึ่งจะมีอีกอยู่นะครับผมนะแต่เดี๋ยวเราจะทำของตัวคันนี้ไปก่อนนะ มันจะมีอีกคันหนึ่งอยู่แต่จะเป็นปีเก่ากว่าคันนี้นะครับผมโอเคมา เดี๋ยวเราจะมาดูเอ่อเดี๋ยวมันไปหาที่จอดที่มันแบบไม่ขวางทางเขาก่อน <laughs> เออไปจอดที่แบบทางที่มันไม่ไม่ขวางทางเขาโอเคจอดในนี้ก็ได้ฮะคงไม่มีใครมาจอดนี่นี่หรอกฮะโอเคนะฮะมาสำหรับรถคันนี้ก็รวมๆแล้วข้างนอกมันดูปกติมากเลยนะฮะดูเป็นปกติรถธรรมดาธรรมดาเลย เป็นรถธรรมดาทั่วไปเลยนะฮะกับกับคันเนี้ยอ่านี่ ก็ไม่มีอะไรมากฮะเป็นล้อแต่งซิ่งเหมือนเดิม อ่าแล้วใครมากรีดแถวนี้วะเนี่ย ชิบหายมึงเป็นที่อะไรกันไหม <laughs> อ่าตรงนี้ก็ไม่มีที่อะไรนะอ่าเหล็กแต่งซิ่งอ่ะแต่ว่าถ้าเราไปแต่งในร้านมันจะมีอยู่นะฮะอ่าแล้วก็ข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือคันนี้มันถ้าเราถ้าเราดูเนี่ยมันไม่มีเบาะนะเนี่ยมันจะมีแค่เบาะหลังแล้วก็เบาะหน้ามันไม่เห็นเลยนะฮะเหมือนเรานั่งลอยอ่ะนั่งลอยแบบไม่มีเบาะฮะประมาณเนี้ยคือข้อเสียมันจะอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าใครไม่ซีเรียสมากนะคือล้อมันจะไม่คือล้อมันจะไม่ smooth สักเท่าไหร่นะผู้ชม มันจะไม่แตะมันคือมันจะแตะถนนแบบทะลุไปเลยอ่ะเนี่ยดูนี่ดูจากแบบนี้อะไรเนี่ยอ๋อ cover ทำที่อะไร <laughs> เอออ่าแล้วก็จะมีป้ายอยู่ข้างหลังด้วยนะฮะนี่ทรงพระเจริญแล้วก็วัดท่าไม้นี่ประจำของของคนไทยเลยต้องมีแบบไอ้ไอ้วัดท่าไม้อ่ะแล้วก็หลวงปู่เข็มด้วยนะฮะเนี่ยเออมีสติกเกอร์อะไรค่อนข้างที่จะเยอะเลยอ่ะสำหรับรถตัวนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะเป็นเว็บไซต์ของ GTAVMOD เนาะ จี ที เอ ห้า mod ก็เหมือนเดิมฮะ mod ตัวนี้แบบดีสุดยอดมากเลยฮะมีแต่รถแบบเยอะเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันเลยดีกว่านะว่าข้างในมันเป็นยังไงนะฮะผมว่าข้างในเนี่ย texture มันไม่เยอะ ก็ดูจากเบาะก็ได้ฮะเบาะเนี่ยคือเห็นไหมเบาะมันไม่เห็นนะมันจะเห็นแค่เบาะหลังสามเบาะแล้วก็เบาะคนด้านนั่งด้านหน้ามันจะไม่เห็นนะฮะแต่ว่า mod ตัวนี้คือการจับพวงมาลัยนี่ดีมากเลยนะฮะเนี่ยคือมันมันจับตรงจับตรงมาก แล้วก็มีหน้าจอให้สัมผัสแบบพวก Instagram Twitter Google เอ้ย Google อะไรวะหรือว่า Gmail วะ น่าจะ Gmail นะ แล้วก็ YouTube Facebook อะไรมีหมดเลยนะฮะ เนี่ย แต่ว่าเข็มไมล์ตรงนั้นมันจะเป็นบั๊กๆหน่อยนะ นะเห็นไหม ที่มันไม่มีไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกเป็นเลขเลขบอกอะว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เห็นไหมตรงนั้นอะ อ่า แต่ว่าเข็มไมล์อยู่หน้ารถมันก็ขึ้นนะท่านผู้ชม เข็มไมล์หน้ารถขึ้นหมดนะฮะ อ่า ประมาณนี้เลยส่วนข้างในเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปขี่ดูนะฮะ คันนี้คือถ้าเราไปแต่งแล้วเนี่ยเราควรอัปเกรดเครื่องให้มันฮะ เพราะว่าคันนี้มันค่อนข้างที่จะช้ามากเลย ถึงแต่งออกมาแล้วมันก็ยังช้าเหมือนเดิมฮะ เนี่ยดูเดิมๆมันเนี่ยดูเดิมๆมันก็ค่อนข้างที่จะช้าเนี่ย เอาแบบเอาไปขี่ปกตินะฮะ แบบเอาไปลงขี่ปกติได้อยู่ แต่ว่าถ้าแบบจะจัดไปแต่งเนี่ย คือเราเราต้องปรับแต่งเครื่องให้มันเอง ถ้าพับไปแต่งเอง มาเนี่ยคือ มันไม่พอแน่นอนฮะ ความเร็วมันมันมันไม่มันไม่แรงมาก อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะขี่ไปร้านช่างอันกันเลยดีกว่า อยู่ด้านหน้าเรานู่นเดี๋ยวก็ถึงนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านช่างอันกันเลยดีกว่านะฮะ ตอนนี้ก็ขี่มาถึงเกียร์ห้าแล้วนะผู้ชม มันก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณเกือบร้อยหกสิบ แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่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 ถึงร้อยหกสิบนะฮะร้อยห้าสิบห้าเลยอ่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะแบบเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย <coughs> เฮ้ย แล้วไอ้ไอ้เฟรมรถใครเนี่ยมันตกแถวนี้วะเนี่ย สงสัยชนกันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ อ่ะเรามาถึงร้านช่างอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ดูร้านช่างอันจะอยู่หรือเปล่า เอ่อฮัลโหลช่างอันอยู่หรือเปล่า โอเค ช่างอันเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ นอกจากแบบรถคันไหนที่มันจะไม่สามารถแต่งได้นะ
What brings you in today?
<laughs> ในนี้คันนี้จะมีของแต่งอยู่ สิบหก ชิ้นนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่ไม่น้อยมากนะสำหรับรถแต่งซิ่งคันนี้โอ เค แล้วก็ใส่
You got a whole lot more horses under there now.
ไปให้เต็มที่เลยอ่ะ มันมีแล้วนะฮะเนี่ยไอ้เป็นเหล็กแต่งซิ่งฮะนี่มันจะมีแบบค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนี่ยมันไม่เยอะหรอกมีสองอันฮะ เออแต่เราจะเอาเป็นตัวตัวนี้แล้วกันโอเคแล้วก็ส่วนตัวนี้ล่ะ ตัวนี้อืม อ๋อมันเป็นเนี่ยเห็นไหมไอ้ตรงสีข้างๆ มันเป็นคาร์บอนบ่หรือว่าอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันกับพวกอันนี้นะ อ่าแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นการเปิดข้างหลังนะ อ่า สำหรับเราแล้วเราก็ต้องเปิดอยู่แล้วฮะ
Sharp.
เออแล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นอะไรเนี่ยไม่แน่ใจแล้วก็อันนี้เสียงแตรนะฮะไม่เอาแล้วก็ไฟซีนอนใส่เข้าไปฮะ แล้วก็อันนี้ไฟใต้ท้องรถขึ้นหรือเปล่าไฟใต้ท้องรถไม่ขึ้นนะฮะ เออเราก็ใส่ไปเหอะถึงมันจะไม่ขึ้นก็ตามนะฮะอันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจหรือป้ายทะเบียนเหรอหรือว่าอะไร โอเคอันนี้ก็จะเป็นสีนะฮะโอเคเราจะมาดูสีว่าสีคันนี้ จะแต่งในสีแบบไหนมันจะสวยนะฮะโอเคมาดูดิ อ่า ISUZU เอ้ยไม่ใช่ ISUZU เชฟโรเลตเออเชฟโรเลตเป็นสีอะไรดี สีแดงก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ว่าสีแดงเราก็ ลงค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เอาเป็นสีอะไรดี เออผมว่ามาเล่นในเออเห็นไหมเออโลโก้มันเป็นสีเหลืองใช่ไหมเราเอาเป็นรถสีเหลืองกันเลยดีกว่าคือสีเหลืองเราไม่ค่อยจะเล่นเลยก็ว่าได้นะ รถสีเหลือง เนี่ยโอเคเราวันนี้เราจะ
Now that's gonna be a smooth ride.
ใส่เป็นรถสีเหลืองนะฮะเทอร์โบใส่ไปฮะแล้วก็ล้อล้อเราจะเปลี่ยนหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นล้อเดิมๆของมันล้อเดิมๆก็สวยนะไม่ไม่ต้องเปลี่ยนฮะไม่ต้องเปลี่ยนโอเคอันนี้ก็ ใส่ไปแล้วกัน อันไหนใส่ได้แล้วก็ใส่ไปฮะ แล้วก็ควันสีดำ แล้วก็หน้าต่างเนี่ย หน้าต่างเราจะไม่ปิดทึบนะฮะ ปิดประมาณนี้ อ่า ถ้าเกิดปิดทึบเนี่ย ถ้าเราเข้าไปเราจะมองไม่เห็นเลยนะ มันจะ มันจะบั๊ก เออ จะเรียกว่าบั๊กก็ได้นะ ดู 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 ดูหน้าไฟก็ได้เนี่ย หน้า หน้าตาไฟมันก็หายไปเลยเห็นไหม เนี่ย อยู่ที่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้ฮะสำหรับรถเชฟโรเลตของแต่งของมัน อ่ะ ประมาณนี้แต่งออกมาก็ถือว่าดูมอง มองดูเป็นรถแต่งซิ่งมากเลยฮะ ต่างจากตอนเดิมๆยังไม่ได้แต่งเลยนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดตัวเครื่องกันเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าเราจะไปแข่งเนี่ยเราจะไม่ทันเขานะฮะ อ่า ส่วนตัวเครื่องมันเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาแบบเท่าไหร่ดี เอาเป็นอย่าง อย่างละ อย่างละเท่าไหร่ดี อย่างละสามดีไหม ก็ถือว่าได้นะ แต่ว่า top speed เราจะเอาสักสามร้อยห้าสิบนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เอา เอาอย่างละสามก็พอ อย่างละสามก็แรงนะฮะ เราอย่า เราไม่เอาแบบเวอร์เกินนะฮะ นี่เอาอย่างละสามก็พอ top speed อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะฮะ โอเค มา โอเค ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ ก็ถือว่าพุ่งมากเลยนะท่านผู้ชม เนี่ย ดู ก็ถือว่ามัน มันเร็วขึ้นมาเยอะเลยอ่ะ มันดูไม่เวอร์ แล้วก็มัน มันดูไม่แรงเวอร์ แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่ช้ามากฮะ มันให้แบบ ให้แบบมันสมกับแบบว่าเป็นรถแต่งซิ่งอะไรเงี้ย อ่า เนี่ยประมาณนี้เลยก็ถือว่ายังน่า น่าจะชนะเขาบ้างแหละ โอเค เราจะไม่แข่งในสนาม drag ตรงนี้แล้วนะฮะ คือมันค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็มันเป็นทางโค้งด้วย แต่ในวันนี้เราจะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแข่งกับ เอ่อ พวกรถสปอร์ตฮะ เออ เอารถ ISUZU เนี่ยไปแข่งกับพวกรถสปอร์ตก็จะอยู่ด้านล่างนี่เลยนะฮะ ของพวกรถสปอร์ตเนาะ โอเค เราจะ teleport ไปกันเลยดีกว่า มันถึงจะไม่ได้เสียเวลาเนาะ โอเค มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ มา spawn drag meet ออกมาฮะ เราจะมาดูว่าเราจะชนะใครหรือเปล่า ผมว่าน่าจะมีโอกาสชนะค่อนข้างที่จะน้อย เพราะว่ารถสปอร์ตมันมีแต่รถพวกแบบแรงๆฮะ แล้วพวกมันไปอัปเกรดอะไรมาบ้างเราไม่รู้นะ อ่ะ มาเดี๋ยวเราจะมารอคิวนะฮะ อ่ะ มาถึงไปที่เรียบร้อยเลย เราเป็นคิวแรกเลยนะฮะ ก็สนามนี้ถ้าใครเคยได้ดูเนี่ย มันจะแข่งกันสี่คันนะ เนี่ย สนามนี้ถ้าใครเคยได้ดู มันจะแข่งสี่คันเลย เนี่ยดูนะ เราอัปเกรดเครื่องมาอย่างละสาม แล้วก็ top speed อยู่ที่สามร้อยห้าสิบเนี่ย เราจะสามารถชนะเขาหรือเปล่านะฮะ โอเค ถอยมานิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ โอเค เหลือสองคันอยู่นู่นกำลังอีกสามคัน เฮ้ย เดี๋ยว แข่งกันห้าหกคันเลยเหรอ หรือว่ายังไง สี่คัน เอ้ย ชนชนผม ชนผม อะไรเนี่ย มันขี่อะไรของมันวะ มาฮะ ก็เป็นรถแนวกระบะ แล้วก็สปอร์ตมาแข่งกันนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วคันนั้นมัน มัน มัน มันขี่ไปไหนเนี่ย เออ ให้ช่างมันฮะ โอเค ที่ two one ไปครับผมจังหวะนี้ โอ้โห ออกตัวก็ ก็ช้าแล้วฮะ <laughs> แต่ว่าก็น่าจะชนะอยู่นะแบบนี้เนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ย ชนะจริงๆ ชนะ ชนะ ต้องชนะแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ ไม่ชนะไม่ได้แล้วฮะท่านผู้ชม นี่โคตรเท่เลย เป็นไง กระบะแต่งซิ่ง กระบะแต่งซิ่งชนะรถสปอร์ตอะ ดูคิดดู แต่มัน มัน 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 โอ้โห ชิบหาย มันก็แล้วแต่รถด้วยนะท่านผู้ชม มันก็แล้วแต่รถของพวก เอ็น พี ซี ด้วยที่มันเอามาแข่งอะ บางคันมันก็ช้า บางคันมันก็เร็ว เราอาจจะแพ้ อู้ เราอาจจะแพ้เลยก็ได้นะ ถ้าเจอคันที่มันแบบเร็วๆอะ มาฮะเดี๋ยวผมผมขี้เกียจรอฮะเดี๋ยวผมจะมาแจมกับพวกเขาเลยดีกว่าเป็นห้าคันไปเลยนี่จอดอยู่ข้างๆกันเลยฮะเนี่ยมันมันให้จอดอยู่นิดนึงเนี่ยจอดอยู่ข้างๆกันเลย มาแข่งเป็นห้าคันเลยฮะ <laughs> ขอแจมนิดนึงขอแจมนิดนึงเนี่ยผมดูทรงแล้วเนี่ยถ้าได้มาแข่งกับพวกนี้ผมว่า น่าจะมีคันแรงๆเลยไหมเนี่ย ดูคือมันแบบเป็นเหมือนรถมันเหมือนแบบไปเอารถแข่งมามาแข่งเลยอะ อ่าประมาณนี้แล้วก็อีกคันนึงไปไหนเอ่ยเนี่ย โอเคอีกหนึ่งคันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อกี้มันชนคนเอาซะยับเลย <laughs> คือผู้คนมันยืนอยู่นั่นมันเอาซะยับเลยนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาขอแจมกับเขาเพราะว่าขี้เกียจรอเออแพ้ก็คือแพ้ชนะอ๋อแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะนะครับผมโอเคที่ two one ไปแล้วครับผมโอ้โหดูดิการออกตัวในแต่ละคันอ๋อชิบหายอ๋อเฮียมาขวางหน้ากูอะดูดูเห็นไหมถ้าเราเจอคันที่มันเร็วมันก็เร็วนะฮะถ้าเกิดเจอคันที่มันแบบที่เราพอชนะได้มันก็ชนะ อ่าผมว่าผมน่าจะแซงแซงอีกคันนึงได้มั้งเนี่ยดูทรงหรือว่าไม่ได้วะ เอ้ยก็ก็สูสีอยู่นะสูสีอยู่ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยมีแต่คนแรงๆฮะ <laughs> เราไม่สามารถสู้ได้เลยเราต้องอัปเกรดเครื่องขึ้นอีกแต่ว่าเอาประมาณนี้แหละมันถึงจะไม่เวอร์มาก มาทีนี้ทีนี้เราต่อคิวดีกว่าเนาะต่อคิวดีกว่าไม่ขอไปแจมดีกว่าถ้าไปแจมเนี่ยผมกลัวมีแต่แพ้ฮะ <laughs> เออผมคิดว่าเนี่ยผมเคยสังเกตอยู่นะคือถ้าเราไปแจมกับเขาอ่ะมันจะมีแต่คันเร็วๆแต่ถ้าเรามาแข่งเองอ่ะ มันก็จะสุ่มมาให้เอออู้เดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้ดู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  เฮ้ยเอาอะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ย เออดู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 คันนี้ดูดูคันนี้ดูคันนี้โอ้โหดูมันเปิดเครื่องฮะ การเปิดเครื่องแบบได้แบบสุดยอดมากเลยดูดิ เฮ้ยพี่หมายโคตรเท่ เราจะมาดูพวกนี้นะครับผมนะว่าใครจะชนะนะครับผมสีคันนี้ผมคิดว่าน่าจะคันนี้สีฟ้าๆเนี่ยหรือเปล่าดูดูดูน่าจริงๆด้วยนะโอ้โหดูดิมันโคตรเร็วเลยดู เฮ้ยแล้วคันเขียวไอ้เหี้ยคันเขียวโคตรช้า <laughs> เออคันเขียวช้ามาก มาครับผมตอนนี้ก็ถึงคิวเราไปที่เรียบร้อยแล้วจากตอนที่เราต่อคิวกับเขานะครับมาครั้งนี้เราจะชนะหรือเปล่าโอ้โหดูดิคันนั้นมันมีเทอร์โบด้วยว่ะแต่ไม่รู้ว่ามันจะใส่เทอร์โบใส่เราหรือเปล่านะ ผมกลัวอยู่นะ <laughs> เออไม่เป็นไรฮะแพ้ก็ไม่เป็นไรฮะ ไปที่ทุกวันไปไปแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โหขนาดออกก่อนนะเนี่ยคือยังโคตรช้าเลยฮะเฮ้ยมีแววมีแววมีแววอยู่มีแววอยู่เฮ้ยที่หนึ่งนะแบบนี้เนี่ยที่หนึ่งนะแบบนี้เนี่ยเฮ้ยที่หนึ่งจริงว่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยฮะชนะรถสปอร์ตด้วยชิบหายเอาเรื่องอยู่สำหรับเชฟโรเลตคันนี้ <laughs> แต่ถ้าแบบถ้าแบบถ้าแบบไม่อัปเกรดเครื่องนี่มันไม่สามารถชนะใครเลยนะเราไม่อัปเกรดเครื่องนะเราต้องอัปเกรดเครื่องให้มันนิดนึง โอเคนะครับผมนะก็สำหรับเอ่อเชฟโรเลตสองพันสิบหก C C Cap นี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ถ้าเกิดใครอยากได้เอ่อ mod ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปเลยนะครับผมนะเผื่อคนอยากเอาไปเล่นเนาะเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเราจะมีศัตรูอยู่ข้างหน้าวะท่านผู้ชม ไหนไหน เหมือนเราจะมีศัตรูอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเฮ้ยอ๋อมันไม่ใช่ศัตรูมันมันมันให้เราตามนี่หว่าไม่ตามดีกว่าฮะขี้เกียจฮะ <laughs> ตามแล้วเราจะได้อะไรฮะน่าจะเอาของให้ไอ้ไอ้นี่มั้งเนี่ยดูทรงแล้วโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วตัวเกมผมเป็นไรวะเนี่ยทำไมมันกระพริบบุ๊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 บแบบนี้เนี่ย <laughs> ช่างมันนะครับผมนะโอเคก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้านี้ก็น่าจะเป็นเชฟโรเลตเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะเป็นตัว สองพันสิบสี่ นะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะโอเคครับสวัสดีครับผม ฮะ โอนแล้ว